น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อมันครับ
น้องเฟมัสชื่อจริงชื่อเด็กชายอะไรครับ
ใจคนครับ
นามสกุลอะไรครับ
คุณดาครับ
อืแม่น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อมันครับ
แม่หนูชื่ออะไร
ไม่อยู่ชื่อ อะไรเหรอ
อ้าว
ไม่เหรอ
น้องเฟยปวดขี้เหรอ
ไม่
ปวดเปล่า
ครับ
แม่หนูชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะแม่หนูชื่ออะไรเบ่งอื้อหรือเปล่า ปวดขี้ไหม เอาปวดไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่ปวดทำไมนั่งเบ่งอ่ะ หนาวเหรอ ใช่ไหม
ครับ
ปวดอึไหม
ไม่ปวดครับ
จริงๆนะ ปวดจริงไหมเนี่ย
ไม่ปวดจริงครับ
ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่ม ยังไม่4 ทุ่มดีอีก10 นาที โอเคนะครับ
ครับบ๊ายบาย